สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เจ๊แดงกับมา ไปซื้อ เครื่อง สังฆทานหรือว่าไปซื้อผ้าอาบน้ำฝนซื้อเทียนเข้าพรรษาทำบุญเก้าวัดค่ะเนาะ มาส่งเด็กน้อยแล้วก็เลยมาซื้อค่ะ มื้อนี้เบิด เจ็ดพัน เบิดเจ็ดพันแล้วค่ะเนาะ ก็ยังยังขาดยากับ กับอันนั้น กับผงซักผ้า นะคะซื้อไว้ทุกอย่างแล้วกะละมังขัน เครื่องใส่สบู่ยาสีฟันผ้าอาบน้ำฝนเทียนเก้าคู่อย่างละเก้าละเก้าสบู่ยาสีฟันไม้จิ้มฟัน ทุกอย่างเนาะ หลายอย่างรองเท้าอีกรองเท้าเหลืองเก้าคู่ค่ะ เฮาคือบ่ซื้อพอสิบคู่วะ ปู่บ้านเฮามีสององค์ ถ้าอาบน้ำฝนซื้อสิบอัน เพราะถวายปู่บ้านเฮา มันมีอยู่สององค์เนาะวัดหนึ่ง เก้าวัดค่ะ กำหนดมื้อไปต้องหาวันมื้อว่างถามเดือนจะกล่าวกับพระหัตถ์ก่อน ตอนนี้มาหาซื้อของยังขาดยากับผงซักผ้าสิได้หาซื้ออีก นะคะ สี่แยกทั้งหน้าพุ่นละ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หวย คนตระกูลแสนสุขวิ่งเงินล้านกับบ่ท่านผิดผิดงวดเดียวลงคลิปมาหกเจ็ดแปดงวดเนาะ ผิดงวดเดียวค่ะ วิ่งตลอดงวดก่อนก็ให้สาม สามกับสองหมอออกสามหนึ่งงวดวังหนึ่งให้สามกับสี่ ออก สามศูนย์สามก็ยังบ่ทันผิดเด้อถ้าวิ่งสามบนล่างแต่เป็นวิ่งบนวิ่งล่างงวดก่อนสามกับสองก็ไปออกสามหนึ่งข้างล่างแม่นบ่ มางวดนี้สามก็ออกศูนย์สาม ข้างบน มางวดนี้สิได้ตัวใดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอค่ะ ครีมตอนนี้แถมรองพื้น มื้อวานบ่ได้รองพื้นแอดมินนะจัดผิดเอารอบหน้าเก็บไว้ให้ค่ะ แล้วรองพื้นก็มีจำนวนจำกัดเด้อผู้ใดทักมาก่อนก็สิได้ก่อน นะคะ แล้วก็เบี้ยแก้ เบี้ยแก้ก็ โอ้ยกำไรตัวนี้กำไรยกตัวนี้ กำไรนี่ได้อีหยังคือได้กำไรค่ะกำไรก็คือกำไรมีแต่กำไรทั้งนั้นเฮ็ดหยังก็มีแต่กำไรบ่มีขาดทุนค่ะ แยกนี่ละหาหม่องจอดเลย เบี้ยแก้เพิ่นกะ เพิ่นถามว่าราคาเท่าใดราคาสามเก้าเก้า จอดได้บ่รถเพิ่นสิออกแล้วพอดีละเสียบเข้าไปรถ เอาไปซื้อผงจังมาคุยกันนิดนึง ไปซื้อของขึ้นมาแล้วค่ะท่านผู้ชมเนาะ ซื้ออยู่ร้าน สังกพันธ์เบิดห้าพันสามกว่า ซื้ออยู่นี่เบิด พันกว่า ซื้อสบู่ ยาสระผมเอ้ย ผงซักผ้ายาสระผม แล้วก็ แนวล้างจาน ขวดใหญ่ ขวดใหญ่ก็มีเนาะขวดน้อยก็มี กกระดาษเช็ดชู่นะ ไปสำหรับเทียนเก้าคู่ก็ได้แล้วผ้าอาบน้ำฝน สิบอ่ะ เราจะไปทำบุญเก้าวัดกับพระหัตถ์ กับเดือนสกาวคาดว่าสิไปก่อนมือออกพรรษาค่ะ มือเข้าพรรษาจริงๆค่ะเฮาบ่มีเวลาเนาะ ค่ะ อืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กับเลข ไม่มีสามโอ้ คนตระกูลแสนสุขวิ่งเงินล้านเนาะค่ะพูดถึงวิ่งเงินล้านเออ กลับมาก็สิสับสนลืม ลงไปซื้อของเมื่อกี้นี้ มากับสายฟ้า เป็นสารถีขับรถให้ ไปซื้อของเนาะค่ะ ประหัดบอกว่าซื้อมาโลดเดี๋ยวจ่ายเงินซอย เอฟซีซอย มาได้เงินหมื่นหนึ่งค่ะเนาะ เอฟ ซี อยู่ในกลุ่มโอนเข้าบัญชีคนละร้อยคนละสองร้อยสามร้อยก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะได้ร่วมทำบุญนำกัน ส่วนเฮาก็สิได้ซื้อของนำกันได้ใส่ซองใส่ปัจจัยนำกันได้ถวายปู่เก้าวัดเนาะค่ะแล้วก็ผ้าป่าอีกสองวัดเนาะค่ะผ้าป่าต่างหากเด้ ทำบุญเก้าวัดต่างหากนะ ผ้าป่าเฮาก็สิไปมื้อที่เพิ่นกำหนดแต่ทำบุญเก้าวัดเฮาก็สิไปของเฮาเองค่ะเนาะ วัดที่ขาดแคลน วัดที่ขาดแคลนวัดที่มีรายได้น้อยวัดที่บ่มีหยังเฮาก็สิไปทำบุญณตรงนั้นล่ะค่ะเนาะ รถ เส้นทางระหว่างสกลอุดรได้นี่ เส้นทางระหว่างสกลอุดรเนาะ เอาให้ท่านผู้ชมเบิ่ง เส้นทางระหว่างสกลอุดร ตรงนี้เนินบ้านใต้ค่ะเพิ่นเฮ็ดทางใหม่แล้วเด้อลูกหลานผู้อยู่นอกอยู่หน้าบ่ทันเคยเห็น วิ่งเงินล้านคนตระกูลแสนสุข กะ วิ่ง วิ่งแปดค่ะ แปดกับสาม มาแปดกับสาม เจ๊แดงลงรถเมื่อกี้นี่ พ่อ เอฟ ซี เพิ่นขาย เพิ่นให้มา เพิ่นเขียนให้มาเจ๊แดง นี่ แม่ค้าเพิ่นเขียนให้ให้เจ๊แดงค่ะ แม่ค้าเขียนให้เจ๊แดงเมื่อกี้นี่ พ่อเจ๊แดง เลขเพิ่นถือ ศูนย์สามเพิ่นก็ได้สั่นแปดหนึ่งแปดสองเพิ่นว่านะ เข้ากันกับเลขกันคนตระกูลแสนสุขเลยวิ่งเงินล้านคนตระกูลแสนสุข ให้แปด กับสามค่ะ บนล่างบนล่างเนาะแปดหนึ่งแปดสอง เดี๋ยวเจ๊แดงให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ดูเส้นทางไปด้วยกันก่อน เอาเลยบันตายหรือเปล่า เอาข้าแต่เบิ่งอันนี้เลยบ่ได้เบิ่งบันตายเลยบันตายมาแล้ว ก็จะเข้าหนองหลวง ค่ะ เส้นทางหนองหลวงใกล้สิฮอดหนองหลวง ลงมาจากบันใต้ อันนี้เสาประสบโชคโรมัน ลูกหลานผู้อยู่เกาหลีผู้อยู่ ไต้หวันกะเบิ่งเด้อค่ะ นี่ล่ะเลยบันไตมากกะสิเสาโรมัน ร้านเสาโรมันแล้วก็สิ หนองหลวงแยกหนองหลวง เพิ่นเฮ็ดทางเป็นสี่เลน เอิ้นสี่เลนเนาะนี่เนาะ แล่นง่ายสบายบ่มีรถมาสวน คนตระกูลแสนสุขอะ แปดกับสามค่ะวิ่งบ่ค่อยหลุดนะเพิ่นก็ให้บ่คือหมู่นะ ให้แปดค่ะส่วนมากหมู่เขาเจ้าสิให้เจ็ดนะคะ ให้เจ็ดจักไผสิผิดสิถูกล่ะงานนี้ เนาะ ผู้ถูกก็คือสิอยู่กองสลากพู้นละมื้อเลขออกนะ อืม เป็นเพียงผู้คาดเดา นี่หนองหลวงนะคะหนองหลวงศึกษา เลยทางอ่ะ เลี้ยวเข้ามาแล้ว เอาอันนั้นอยู่ตรงใด อันไหม
อะไร
เรือนจำ
นี่อยู่ทางไหน
ข้างหน้าเราบ่ จะมีเรือนจำประจำ อำเภอสว่างประจำจังหวัดจะอยู่นี่ เอาเอาอยู่ในตัวจังหวัดมีบ่แน่น
นี่อยู่แต่ว่ามันอยู่ตรงแบบ
ในตัวจังหวัดก็มีแม่นบ่
หน่อยกว่านี้
น้อยกว่านี้ติอันนี้ใหญ่นี่
เรื่องจำกลางนี่
เรือนจำกลางจังหวัดสกลนครอยู่ตรงนี้นะคะอยู่อำเภอสว่างแดนดิน นี่ค่ะ มื้อนี้วันหยังคือวันเยี่ยมญาติบ่คือรถหลายแท้
วันจันทร์นะ
วันเยี่ยมญาติมั้งเนาะ ผู้ใดติดคุกก็บ่ได้ไปไกลเด้อซุมื้อนี้ติดก็พอติดอยู่ดอก <laughs> มันอยู่ใกล้ ญาติมาเยี่ยมได้ดู เอาฝนเริ่มตกแล้ว คนตระกูลแสนสุขให้แปดกับสามวิ่งเงินล้านนะคะ ต่อไปก็สิเป็นบ้าน กุดจิกหน้าสมบูรณ์ หน้าสมบูรณ์นี่ ข้างหน้าเฮา ต่อไปก็สิเป็น ค่ะ โอ้ฝนฝน ค่อยๆเบาๆก็นี่ ค่อยไป ไปจักแปดสิบเก้าสิบก็ได้ดอก ค่ะ เสียงฝนมาลาด ตกเป็นย่อมๆนี่น่ะ ว่าแล้ว ตกแต่ทั้งหลังเฮาบัดนี้เอ้าฝนก็ได้ มาหม้องนี้บ่ตก ก้อนขี้ฟ้าก้อนหนึ่งนั่นล่ะก้อนเมฆก้อนหนึ่ง เจ้าเปลี่ยนเสาไฟใหม่ละเด้เด้ ลูกหลานอยู่บ้านนอกเพิ่นเปลี่ยนเสาไฟใหญ่เด้เด้เสาน้อยๆเพิ่นเอาออกเบิดละ อุดรบึงกาฬรถบัส ยังแล่นอยู่ พระส้มเมืองสว่างอันนี้ปั๊มปตท.จะมีที่พักจอดรถหนองน้ำดีอยู่ค่ะ ขับรถมาพักนี่ก็สิมีหม่องพักให้พักผู้ใดอยากนอนมีร้าน มีร้านด้วย ร้านไก่ กำลังสิเจริญอีกสองสามปีไปน่าจะร้านค้าเต็ม ต่อไปก็สิบ้านกุดจิกค่ะ พอเลยบ้านกุดจิกแล้วก็สิแม่นเลี้ยวเข้าบ้านเจ๊แดงเลยค่ะ เลี้ยวเข้าบงใต้บงเหนือเลย ถ้าเลี้ยวบ้านกุดจิกนี่ก็สิ เลี้ยวขวา เข้าไปบงใต้ นะเข้าไปบงใต้ วัดสำนักสงฆ์อำไพวันหรือวัดปู เบิ่มนะ ผู้ใดเป็นลูกศิษย์ลูกหาเพิ่น ก็เลี้ยวขวาบงใต้ได้เลย แล้วก็เลี้ยวเลยไปหน่อยเลี้ยวซ้าย บ้านค้อใต้ เป็นบ้าน เลี้ยวซ้ายเข้าไปก็สิตำบลบงเหนือ ขึ้นไปก็สิท่าศิลา ขึ้นไปก็ภูตะข้ามวัดปูห้าเจ็ดแปด นะ วัดปูสามแปด แล้วก็วัดปู ปูยังหลายปูอยู่สายนี่ล่ะ สายบ้านเจ๊แดงล่ะ ปูสี่ศูนย์อยู่ทั้งพุ่น กับเลี้ยวบ้านเจ๊แดงก็ได้เลี้ยวทั้งหลังก็ได้วัดปูสี่ศูนย์นะ เลี้ยว ตรงหนองหลวงก็ได้วัดปูสี่ศูนย์ หรือจะเข้านี่เข้าเลี้ยวซ้ายนี่ก็ได้บ้านขาม จะไปเลี้ยวซ้ายบ้านค้อก็ได้ นะคะ ไปได้หลายทาง ต่อไปก็จะเป็นบ้านค้อใต้ กุดจิกผ่านมาแล้วกุดจิกจะมีธกสด้วย ตอนนี้นะเขียวชอุ่ม เพราะว่าหน้าฝน ข้างทางเขียวชอุ่มร่มรื่นเย็นสบายตา สำหรับผู้ที่ออกจากในเมืองมา เขาเจ้าปลูกกล้วยนี่ยูเทิร์นมานี่ป๊าดรถมาจอดทิ้งขยะ บ่ต้องเอาถังขยะมาทิ้งนี่นำเนาะ
เออก็สิมันก็ติดเนาะน้องทางเนาะ
เออกล้วยเขาเจ้างามเขาเจ้าใช้ปุ๋ย
มันบ่แพงเนาะมันก็ติด บ่รู้เลยนี่
แต่คนสายทางมาลักกินเนี่ยมาจอดเขากันลักกล้วยไปนำ ที่ถึงแล้วนี่ค่ะ จะเลี้ยวเข้าบ้านแล้ว ต้นปาล์มรีสอร์ท นี่ แดง หลังคาแดงๆนี่ห้องพัก บ่แพงค่ะสี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบค้างคืนเนาะ เคยมาเช่าให้ เอฟ ซี หลายคนอยู่ค่ะเพิ่นมา เลี้ยวเลยค่ะ ถ้ามาจากสกลเลี้ยวเลย ถ้ามาจากอุดรก็ไปยูเทิร์นนั่นล่ะทางหลังนิดนึงล่ะ อ่าเลี้ยวตรงนี้เลย ขอใต้ แต่ไม่ต้องเข้าหมู่บ้านนะคะ ส่วนมากคนจะเลย เลยเข้าหมู่บ้านนี่บ่ได้เลยเด้อค่ะเลี้ยวตรงนี้เลย เลี้ยวตรงนี้เลย นี่ เลยสะพานมาเลี้ยวปุ๊บเลย นี่บงใต้ไปนี้เลยบงเหนือไปนี้เลย อีกผ่านสองหมู่บ้านก็แม่นค่ะอ่ะ พี่แดงจบคลิปแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ